ฝนตกใส่มือห่อข้าวต้มมือบุญมือโฮม มือวันโกนมื้อนี้ อาจจะเป็นบุญข้าวสากมื้ออื่นนี่ครับมื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้ม
ขอธนาคารไป
นี่ ทีมงานห่อข้าวต้ม มีทั้งใส่เขียว ใส่เหลือง
ส่ง พุ่นใส่
ใส่มะพร้าว ทีมงานห่อข้าวต้ม สุกไปแล้วหม้อหนึ่ง ที่ สุกไปแล้วหม้อหนึ่ง ผู้นี้ผู้คุมไป ผู้หนึ่ง มาจูไป เมียไอ้สี อันนี้ของยายก้อมเฮ็ดขั้นเข่า พร้อม ปุ่น ต้มข้าวต้มให้แม่กินเพิ่นว่าร้อยน้ำบ่ ต้มใส่กระดูกหมู บ้าเสียบอยู่เด้อว่ะ ปรุงไม่อยู่บ่แรงก่อน แน่ไข่หันก็ว่าไปเพิ่น มันนี่แกงกบใส่บักบวบกับน้ำแม่ส้มแซ่บอยู่ บ่มันกบเลี้ยงได้กบผู้ ซื้อน้ำบักคิง แม่ก็นอนอยู่ข้างนอกคุณ กิ้งมาเล่นน้ำมังหันเมื่อมังหัน นอนหลับกับว่าค้างละหันมอมมาหลับน้ำค้าง ฝนตกย่างใหญ่ย่างแห้งซาลงแล้ว นอนหัวไปทางนั้นเมื่อนี่ว่าฝนตก นอนพักผ่อน กินข้าวก็ปิ้งเขียก็ข้าวต้มนี่ละ แต่อยากกินข้าวต้มก็ขึ้นมาเด้อสมกรุงเทพ อันที่ส่งน้องไปกินก็ได้กินยุ่นนะวะ
งานห่อข้าวต้ม